สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map Murder is Real ทู กันนะครับ อันนี้อาจจะได้ยินเสียงน้อยก็เพราะผมปิดเสียงเพราะไอ้นี่มันดูแปลกๆอะ ตาได้เกี้ยยินมั่วยินมั่วมั่ว ยินมั่วมั่วแล้วเสือไปโดนได้ไงวะไม่รู้ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นอะ ไม่ไว้ใจใครเลย เออ แล้วใครเป็นอะอะ ผู้หญิงคนนี้น่ารักเราไม่ชอบเราชอบคนนี้ อย่าถึอย่าฟัดมีดออกมาก็พอละ What What the What เอา แป๊บนึงนะครับ โอ้ยแสบตาแล้วเอาไปกระตุกจะได้ละ นั่นนะเดี๋ยวผมทำดูแป๊บนึง โอ้ย ตอนนี้ก็ออกเข้าข้าวแบบรีวิว เออ เอ้ยกดผิด กดผิดแป๊บนึงนะครับ แกกดผิดนะครับไม่กดสว่างนะครับ ตอนแรกกำลังจะกดปิดเปิดนะครับใหญ่เจ้าตัวนั้น กำลังจะเปิดเลยแล้วกดผิด มาสว่างไปกันก็เลยเผลอกด โอ้ยกระตุกอีกละ ว้ายกระตุก สวัสดีใครชื่ออะไรเหรอ ตอนถ่ายคลิปกระตุกทุกครั้งเลยอะ เฮ้ย เอ้านี่แกเลื่อนด่านแล้ววะลืม ด่านที่โปรดของผมก็คือ House สองนะครับ หรือเรียกว่า House ทู นั่นเอง ไม่ House ทู ดิเออ ทูหรือ Who ก็ไม่ ทูนั่นแหละ ทู มีคนเล่นอยู่เก้าคนโอ้โหก็ออก โอ้โหเข้าเพิ่มเข้ามาอีกสิบคน แต่ว่ามันยังไม่จบเกม จบแล้วนะ แล้วเกมมันมันไม่เริ่ม อ๋อเนี่ยเนี่ยเฮาส์สองโอ้ไม่ใช่ เออเฮาส์สองเออเฮาส์สองแล้วแหละ พูดผิดละเอ้ยพูดถูกแล้ว ลดลดลานลาน ผมใช้ดาบเลยโง่ๆกระจอกกระจอกนะครับ ดาบโซ่ผมจะไปให้คนอื่น ดูเดี๋ยวไม่มีอะไรเลย เป็นอะไร เป็นนายอำเภออีกแล้วเหรอ ทำไมต้องไม่เป็นเด็กนายอำเภอเนี่ย นอนดับแบบเฮ้ย ผมอยู่อันดับที่สี่ อันนี้ไม่ใช่อันดับแต่ครับแค่ดาบไปมั่ว เนี่ยหงอยน่าสงสัยอ่ะถ้าใครเป็นฆาตกรแบบว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหงอยวิ่งไวหงอยวิ่งไวหงอยไม่ใช้ skill นั้นแน่นอน เฮ้ยหงอยคนนี้คนคุ้นหงอยคนนี้คนคุ้น มัน speedrun หงอย speed ทำไมหงอย speed จ้ะน่ะ หงอยมันน่าสงสัย หงอยมัน speed หงอย อย่าหงอย หงอย speed มันน่าสดใสหรือว่ามาใช้เออ skill ดีวะ skill เขาไม่วิ่งเร็วไปใครถือดาบไปแป๊บๆนะผมยังไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันน่าสนใจนะเนี่ยคนทุกคนเนี่ยไอ้คนที่อยู่ข้างหลังหงอยอะ เหมือนหนูผมเห็นมันถือบ่าดาบนะเรา stop ดูซิทุกคน ใครเป็นวะ ใครเดินผ่านผมผมกระโดด ไอ้หงอยมันจะไปทำอะไรล่ะ หงอยวาย ว่าหงอยไม่ได้เป็นหงอยมันโปมากกว่า มันโปเลยนะหงอยมันน่าจะหนีได้ทุกเช้าเลยนะฆาตกรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใคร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 เฮ้ยอย่าตามมาที่แล้วคนที่ปลอดภัยเคยเช็ดเราด้วย ถ้าปลอดภัยฟัดมีดออกมากูฆ่ามันแน่ โอ้โหอยู่ตรงอะไรตอนนั้นสองคนอ่ะไปสามดิ เดี๋ยวฆาตกรเดี๋ยวยายได้เข้าไปแล้วได้เสียจุดจุดเปอร์เซ็นต์ ว้ายอย่าตามมา ไปที่อื่นไปจะไป โชว์เนี้ยน่าสดใส ว้ายตกใจเพื่อนขอได้ปลอดภัย ถ้ามันไม่ปลอดภัยมันฆ่าทุกคนหมดแล้วล่ะ ไอ้นี่มันน่าสดใสนะคิดว่าเนี่ยมันตามเราอีกแล้ว เป็นอะไรกับอะไรกันได้กันวะ ว้ายน้อย นอนกระเจิงเข้ามาหมดเลยนะ เมื่อไหร่จะมีคนเปิดเผยตัวตนนะไอ้นี่มันก็น่าสดใส ไม่นะเพราะไอ้เจ้าสาวคนนี้ก็น่าสดใสมันน่าจะฆ่าหมดแล้วล่ะ ฟัดมีดนะ เดี๋ยวฉันฉันเดี๋ยวฉันมีอะไรบนมือเห็นมือใช่ไหม มือฉันอะอยู่ตรงกระเป๋ากางเกงอะอยู่ไปละ มันจะหมดเวลาแล้วไหมเนี่ย ยังไม่มีใครเปิดเผยตัวตนอีก ไอ้ ไอ้นี่ไม่เคยเห็นหน้ามาใหญ่มันมีโอกาสเป็นนะ แล้วใครมันเป็นวะ หรือว่าเป็นไอ้เจ้า เอ เอฟ เค ตัวนั้น ไม่ใช่นะ มันออกมาแล้วตอนตอนที่มัน โอเคคนที่ปลอดภัย อะไรเนี่ย เอาหมดเวลา แล้วใครเป็นจะแน่เนี่ยใครเป็น ใครเป็นวะ ใครอะ นั่นไงว่า ไอ้คน เอ เอฟ เค มันไม่ฟัดไม่หรอวะสักที เฮ้ยด่านนี้มัน สร้างความชิบหายอย่าไปเล่นดีกว่า เล่นด่านนี้ดีกว่าด่านนี้สนุกกว่าเนาะเพื่อนเออ ด่านนี้สนุกกว่าเนาะ อ่ะ ขี่คอไหนขี่คอ ชิ เสียงผมอาจจะแหบๆนิดนึงเพราะผมเพิ่งตื่นแล้วเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรกับนายอำเภอบ้างไหม เป็นนายอำเภอโคตรบ่อย อย่าอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเป็นฆาตกร อย่าเป็นเลยดิโออันนี้ก็สปีดดีแล้ว เรื่องผมเปิดเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแล้วมีฆาตกร ไม่มีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้นเลยไอ้หอยนี่ก็สปีดอยู่ได้มันตามเรา เฮ้ย อย่าทำอะไรกับหงอยอ่ะ ผมว่าผมเจอโปรแล้วล่ะ เฮ้ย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 ชุบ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  ว้ายตก หงอยโปไป มันจ่อไปเหมือนเราได้ยิน ว้าย ฮ่า หงอย ไปไหม หรือว่าเอเอเคนั่นมันเป็นอีกแล้วอย่า ไอ้นี่มันก็ตัวน่าสดใสหน่อยไปสืบมันหน่อยดิ เฮ้ยมันตามเรามันตามเราอะ ว้ายไอ้นี่ก็น่าสดใส ด่านไหนสดใสหมดเลยใช่ไหมนะ ระวังแตก <laughs> กัน ระวังมันแตกนะ ไหนมาเฝ้าดูหน่อยใครน่าสดใส ตุยหมดเลยหมดเลยแม่ตุยหมดแม่ตอนนั้นอะ ไม่มีใครเปิดเผยตัวตนเลยเหรอ เฮ้ยอย่า อย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า ก็ใจอ่ะ มันน่าจะไม่ใช่วะแต่ไม่มีใครเปิดเผยตัวตน หรือว่าอีไยนี่เป็น ไอ้นี่มันน่าสงสัยนะ เจอาจจะมีคนเอาปืนเราไปง่ายๆระวัง ไม่มีใครยอมรับเหรอ ไอ้นี่มันต้องเป็นแน่นอน ไอ้เนี่ย อาจจะยินมันแล้วนะ ยินแล้ว มันไม่ตาย แล้วเด่นเลยพวกเราไม่ใช่ ไม่ใช่นี่แหละ นั่นไง เพราะมันไม่มีใครฆ่าสักที ตอนแรกก็นึกว่าไอ้ไอ้นั่นเป็น พวกเราชนะทุกคน โอ๊ย กระตุกแบบ แก้กระตุกในการขึ้นแล้วดิ อย่าด่า ด่ามันชิบหายชัดเลย อันนี้พอไม่ผมแหลกมากๆเมียว ก็เพราะว่าตกแต่งเยอะทั่วทุกคนดูดิ นี่ตกแต่ตอนนี้ เนี่ยตอนนี้เก้าอี้ โซฟา อะไรก็ไม่รู้เทลบารีน ของเล่น อะไรไม่รู้เดี๋ยวโคมไฟ แล้วก็เออไปห้องใต้ดิน ก็เก็บไฟฟ้า แล้วก็โหโคตรแหลกอะแหลกกว่าแบบนี้อีก เป็น innocent สักที Game start in เกมจะเริ่มในอีก ใครเป็นฆาตกรนะใครเป็นฆาตกรนะ เออหายไปไหนหมดวะ ว้าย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  เออเออคือมันจะยิงอะไรก็ได้นะ ยิงทีเดียวพอแล้ว ยิงทีเดียวพอแล้วก่อยตายแล้วเนี่ย ยิงทีเดียวก็พอแล้วยิงอะไรตั้งหลายครั้ง คือตานี้จะไม่มีใครเป็นฆาตกรเลยใช่ไหม ถามหน่อย ไม่มีใครจะเป็นเลยใช่ไหม มีแต่คนที่ เอ เอฟ เค เป็นแหละ ไม่ใช่ได้ยังด้าน ไม่มีใครจะเป็นไหนหรอเฮ้ยถามไม่ได้อะไร เฮ้ยด่านนี้ด่านโปรดเราเลย ไม่ด่านนี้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  ด่านนี้ด่านโปรดเราด่านทหารเนี่ย รถรถถังมันชื่อเดด่านรถถังเปล่าไม่ได้อ่านชื่ออะ โอ๊ยขึ้นไม่ได้ สูงเกินเอาเกือบขึ้นได้แล้วเออ มันที่จริงมันมีบันไดให้ขึ้นนะครับแต่ผมจะขึ้นทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ค่าขนาดนั้นจุเอา เอาใจ เอาชีวิตไปเลยไหม นี่อย่าเยี่ยมศพเขา เออ แตกเลย ไอ้ไอ้หน่อยมันโป หน่อยมันโปค่ะ
มันอย่าเลยนะ
ศพ สำหรับคลิปนี้ท่านพอแค่นี้ก่อน นะครับ บ๊ายบาย